ก็สวัสดีครับนะต้อมฟิชออนนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีสาระดีๆมาแบ่งปันนะครับผมพอดีมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับผมทักมาซื้อลูกดอกกับผมนะครับผมโดยให้บากลูกดอกทรงนี้นะครับผมเดี๋ยวแตะโฟกัสให้ดูก่อน นี่เป็นทรงโค้งนี้นะครับผมนี่ทรงเว้า โค้งแบบนี้ ตัวล็อกนะครับผม ซึ่งผมแนะนำไปแล้วว่าไม่ควรใช้แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมโค้งแบบนี้นะครับผมแต่ว่าลูกค้ายืนยันว่าจะใช้แบบนี้นะครับผมแต่ก็ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราบอกลูกค้าไปแล้ว นี่เป็นโค้งอย่างนี้นะครับผม นี่ ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวมาให้ดู ระบบของไกก่อนนะครับผมไกเนี่ยหลักๆมันก็จะมีอยู่ประมาณ2แบบนั่นแหละครับผมก็คือแบบ แรกก็คือพอเราใส่ลูกเข้ามาใช่ไหมครับนี่คือล็อกอยู่ตรงนี้คือลูกเราไปล็อกอยู่จุดนี้ ตัวไกเนี่ย ตัวอันนี้ตัวเชียร์ตัวนี้เรียกว่าเชียร์นะครับผม ขออนุญาตตัวนี้เรียกว่าเชียร์ตัวนี้เรียกว่าไกนะครับผม อันนี้เชียร์นะครับผม ตัวเชียร์เนี่ยมันจะมาขบกับไกจุดนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นลักษณะของการขบโดยมีแรงงัด คานงัดกันอยู่อย่างนี้นะครับผม คานงัดกันอยู่ ขบตรงนี้เวลาที่เรากดปล่อยไกกดไกไปด้านหลังนะครับผม ไกตัวนี้ก็จะโยกออกนะครับผมตัวนี้ก็จะพากออกจากกันนะครับผมทำให้ เชียร์ตัวนี้นะครับผม หมุนลงด้านล่างนะครับตรงนี้มันก็จะเพิ่มช่องห่างทำให้ปล่อยลูกไปนะครับผม อย่างที่สองก็คือนะครับผม เดี๋ยวแตะโฟกัสก่อนเมื่อกี้ลืมแตะโฟกัสอย่างที่สองก็คือพอเราใส่ลูกแล้วมาล็อกอย่างนี้ใช่ไหมครับผม แล้วตัวเนี้ย ตัวแรงดึงของลูกละดึงไปด้านหน้าเพราะมียางเกี่ยวใช่ไหมครับผม ตัวแรงกดของมันอะของไกตัวเนี้ยมันจะลงด้านล่างนะครับผม แล้วตัวเนี้ยตัวเชียร์ตัวเนี้ย จะวางอยู่บนไกตัวนี้นะครับผมอยู่บนไกตัวนี้เวลาเราเหนี่ยวไกนะครับผมเหนี่ยวไกไปด้านหลังใช่ไหมครับนี่ตรงนี้จุดหมุนอยู่ตรงนี้ ตัวคานตัวนี้ก็จะเคลื่อนไปข้างหน้านะครับผม ทำให้ตรงนี้มีช่องว่างนะครับผมพาออกจากกันแล้วไกตัวนี้ก็จะตกลงนะครับผมนี่เชียร์ตัวนี้ก็จะตกลงทำให้ตรงนี้มีช่องว่างปล่อยให้ลูกนะครับผม ออกไปได้นะครับผมซึ่ง ฟังดูก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมเพราะว่ามันเป็นพื้นๆนะครับผมแต่ทีนี้นะครับผมเรื่องการออกแบบไกเนี่ยตัวเชียร์ด้านในนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้แกะให้ดูนะเพราะว่าขี้เกียจประกอบกลับนะครับผมด้านในเนี่ยส่วนใหญ่ช่างเขาจะทำด้านในให้เป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ เขาจะ ตัดนะครับผม ตัดด้านในนะครับผมให้มันเป็นเส้นตรงอย่างนี้เพื่อเวลาที่ลูกเข้ามาล็อกนะครับผมนี่ มันจะมาล็อกกันอย่างนี้นะครับผมนี่คืออาการของการล็อกลูกนะครับผม ล็อกนะครับผม ล็อก ตัว แรงดึงของยางที่ดึงลูกเราไปด้านหน้าครับมันจะกดให้ตัวเนี้ย มันมีแรงดึงอยู่ตัวแรงกระทำอยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะ แรงอยู่ตรงนี้นะครับผม แต่ทีเนี้ยพอเวลาเราไปใช้ลูกนะครับผม ลูก ที่เป็นลักษณะตูดที่เป็นทรงโค้งอย่างนี้นะครับ นี่เวลามันเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เกาะนะครับผมมันจะเป็นลักษณะของการเบียดออกนะครับผม เพราะว่าตรงนี้มันเป็นทรงโค้ง มองเห็นไหมฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูก็ได้ สมมุติเนี่ย อันนี้คือ ขอบของเชียร์นะอันนี้เป็นลูกที่บากปกตินะฮะนี่บากเป็นเส้นตรงนะ นี่เราลองเกาะดูตรงนี้ก็ได้ เกาะเนี่ยอยู่ไหมฮะนี่ การบากเป็นส้นตรงเนี่ยเกาะอยู่นะครับผม ไม่ไหลนะ ส่วนอย่างเงี้ยนะครับผม บากอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับมันลื่นไปครับเห็นไหมครับ มันไม่ได้เกาะนะฮะนี่อยู่กลางๆ เนี่ยเพราะมัน slope นะฮะมันไม่ได้เกาะนะฮะ นี่ มัน slope ต่างจากตัวระบากตรงนะฮะนี่ บากตรง เวลามันเกาะเชียร์มันจะเกาะ นะฮะ ถ้าหน้าตรงกับหน้าตรงโดนกันมันจะเกาะกันนะครับผม นี่บางทีไม่อยู่กลางขออภัยฮะไม่อยู่กลางเฟรม ข้อดีของการบากลูกนะครับผมบากลูกเป็นทรงโค้งอย่างนี้นะครับผม ถามว่ามันมีข้อดีไหมนะครับผมไม่เกี่ยวว่าจะเป็นล็อกบนหรือล็อกล่างนะครับผมระบบไกไม่ได้ต่างกันมากครับพื้นฐานกัน การบากทรงโค้งอย่างเงี้ยมันจะทำให้ เวลาเราเหนี่ยวไกเนี่ยลูกมันออกง่ายครับผม มันไม่เกิดแรงหนืดเนาะเพราะว่าตรงนี้มันเป็น slope แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันไม่ได้เกาะกับเชียร์นะครับผมมันเป็นการเบียด มันเป็นการเอาเชียร์เบียด กับกล่องไกด้านบนนะครับผมแต่ถ้าเป็นพวกไกระฆังก็จะเป็นตัวเชียร์กับตัวฐานของ ที่เขาใส่เข้าไปเป็นฐานด้านล่างนะครับผมเพื่อให้มันเบียดกันนะครับผมซึ่งมันมีผลนะครับผมเวลาที่ ทรงโค้งอย่างเงี้ยเวลาเราใช้เป็นนานๆเวลามันเบียดออกบ่อยๆนะเชียร์ตัวนี้ครับมันจะสึกนะฮะตรงเนี้ย นี่ตรงนี้จะสึกนะครับผม จากปกติเป็นอย่างเงี้ยมันจะสึกมันจะล้มนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการเกาะ มันเป็นการเบียดกันออกไปนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าช่างคนไหนเขาออกแบบไกให้มีลักษณะของการเบียดลูกออกไปนะครับผม เพราะว่าโดยปกติแล้วหนักไกเขาต้องทำให้เป็นเกาะนะครับผมเกาะเชียร์นะครับผมแม้กระทั่งปืนจริงนะครับผมปืนจริงถ้าเกิดว่า เชียร์ตัวเนี้ย หรือตัวเนี้ย ที่มันล้มอ่ะ แล้วมีรอยล้มก็ช่างเขาต้องถอดออกมาตะไบให้มันกลับมาตรงเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อให้มันเกาะนะครับผมมันเป็นเรื่องของไม่ให้ปืนลั่นนะครับผม อย่างไกหลายๆตัวที่ส่งมาให้ผมซ่อมเนี่ยก็เกิดจากตัวนี้มันล้มนะครับผม ตัวนี้มันล้มจากปกติมันตรงอย่างนี้ใช่ไหมครับพอเราใช้เป็นนานๆมันล้มมันเอียงไปอย่างเงี้ยมันเริ่มสึก เพราะว่าโดนลูกโดนอะไรบ้างบางทีเราใส่ยางแข็งนะครับ นี่ ก็เลยอยากแนะนำว่า ลูกที่บากตูด แบบนี้ไม่อยากแนะนำให้ใช้นะครับผม มันไม่ได้เป็นการเกาะลูกมันไม่ได้เป็นการเกาะเชียร์นะครับผม ไม่ได้เกาะเชียร์ตัวนี้นะครับผม มันเป็นการเบียดเชียร์ออกนะครับผมมันจะทำให้เชียร์แล้วสึกเร็วนะครับผมยิ่งถ้าเป็นลูกที่มีขนาดเล็ก4มิลหรือ 3.8 นะครับผมถ้าช่องว่างระหว่างเชียร์กับหลังกล่องไกด้านในถ้ามันมีช่องว่างเยอะนะครับผมมันจะทำให้ปืนลั่นง่ายครับใครที่เจอเหตุการณ์ปืนลั่นนะครับผมบางทีก็ให้สังเกตว่าเราอาจจะไปใช้ลูกที่บากเป็นทรงโค้งอย่างนี้นะครับผม หรือเปล่านะครับผม ซึ่งลูกนะ จริงๆไม่จำเป็นต้องบากให้ตรงอย่างนี้ก็ได้นะครับผมอาจจะเอียงบ้างนิดหน่อยเนี่ยก็ได้นะครับผม เอียงบ้างนิดหน่อยก็ได้เพราะบางทีช่างที่เขาบากมามันเป็น หินเจียมันสึกนะครับผมมันก็อาจจะบากตรงไม่ได้มันอาจจะมีเอียงบ้างนิดน้อยเล็กน้อยก็ยังโอเคอยู่นะครับผมแต่ถ้า ถึงขั้นต้องบากโค้งอย่างนี้ ก็ไม่แนะนำนะครับผมสำหรับน้าไหนที่ใช้ไกของค่ายไหนที่ยังใช้ลูกที่ ช่างเขาแนะนำว่าให้บากลูกโค้งอย่างนี้ครับจะดีสุดนี่ ก็ ให้ระวังนะครับผมเรื่องของมันจะลั่นง่ายนะครับผมเมื่อใช้ไปนานๆนะครับผมเพราะว่าช่างบางทีเวลาเขา test นะเขาไม่ได้ test เขาไม่ได้ test 100 ลูกพันลูกนะครับผมเวลาเขา test ให้ลูกค้าก็ test ลูก2ลูกแล้วก็ลองขึ้นยางให้ดูกี่เส้นก็ช่างนะครับผมแล้วก็ไม่ลั่นเขาก็บอกว่าโอเคแล้วครับผม test แล้วมันไม่ลั่นซึ่งในความเป็นจริงเวลาเราใช้งานเนี่ยเราออกสนามเราใช้กันยิงเป็นร้อยร้อยนัดพันนัดนะครับผมซึ่งใช้กันยาวๆเนี่ยโอกาสที่ ไอเชียร์พวกนี้จะสึกมันมีนะครับผม ที่หนักไปกว่านั้นที่ผมเจอมานะครับผม บางคนบางช่างแล้วกันบางช่างไม่ใช่ทุกช่างนะ มาออกแบบให้ ตัวนี้นะครับผม ตัวสำหรับเกาะลูกเนี่ยให้เป็นทรงมนนะครับผม ทรงมนโค้งอย่างนี้นะครับผม เพื่อให้ใช้กับลูกที่เจียเป็นทรงมนอย่างนี้นะครับผม นี่ ตัดตัวเชียร์นี้ให้เป็นทรงมนครับไม่ทำให้เป็นทรงตรงอย่างนี้ ไม่ทำให้เป็นทรงตรงอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือหนักสุดนะครับผมหนักสุดเลยอันนี้ยิ่งอันตรายนะครับผม ถ้าเกิดว่าเชียร์ทำเป็นทรงมนเพื่อจะให้มา รับกับลูกแบบนี้นะครับผม เขาน่าจะ present ว่าทำให้ไกมันนิ่มขึ้นนะครับผมเรื่องของไกนิ่มเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่จุดนี้จุดเดียวนะครับผม เรื่องของไกนิ่มเนี่ยมันจะอยู่ที่การวางองศามุมงัดตรงนี้นะครับผมมุมงัดระหว่างเชียร์กับไกนะครับผม อันนี้คือถ้าตั้งตรงเนี่ยอันนี้คือ90องศา นะครับผม ถ้าตั้งไกนะครับผมให้90องศาอย่างนี้นะครับผมโอกาสที่แรงตัวเชียร์เนี่ยมันจะดันให้ไกถอยหลังแล้วลั่นน่ะสูงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำให้ไกเนี่ยเอียงมาด้านหน้านิดนึงประมาณ80องศาถึง75องศานะครับผมอย่างตัวนี้ อย่างตัวนี้ก็ประมาณ 80 องศานะครับผมเห็นความเอียงเขาไหมตัวนี้ไกจะนิ่มนะฮะไกตัวนี้นิ่มนะครับผม เพราะว่ามันหนีศูนย์จาก 90 องศาเยื้องมาด้านในนะครับผมเยื้องเอียงมาอย่างนี้ ประมาณ 80 องศาครับจะทำให้ไกนิ่มนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับผมนี่ สังเกตตัวนี้ถอดเปลี่ยนนะตัวนี้เอียงมากเอียงประมาณน่าจะเกือบ65 องศาได้ตัวนี้ยิ่งใส่ยางเยอะยิ่งแข็งนะครับผมเพราะว่ามุมมันงัดกันจุดนี้นะครับผมมันจะทำให้ แรงมันไปด้านหน้าเวลาที่เราเหนี่ยวไกไปด้านหลังอ่ะมันจะเกิดแรงต้านเยอะนะครับผม นี่ก็เป็นปัญหา ของการออกแบบไกนะครับผมตรงนี้อย่าให้เอียงมากถ้าเอียงมากอย่างเงี้ยมันจะไกแข็งนะครับผม ต้องเอียงประมาณนี้นะครับผมจะเกิน 80 องศานะครับผมนี่จะทำให้ไกนิ่มเวลาใส่หรือถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นตั้งฉากเนี่ยอย่างตัวนี้มันเป็นระบบตัวเชียร์ตั้งอยู่บนไกนะครับผมมันก็เลยไม่มีปัญหานะครับผมเวลาเหนี่ยวไกปุ๊บ ตัวเชียร์มันก็ลงไปด้านหน้าเพราะตัวนี้มันมาลักษณะการตั้งมันไม่ใช่การเกาะนะครับไม่เหมือนตัวนี้นะ คนละแบบกัน ตัวนี้เลยทำให้ไกนิ่มกว่าตัวเมื่อกี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นระบบไกคร่าวๆนะครับผมก็ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่ยังใช้ไกกับลูกนะครับผมนี่ ให้ดูก่อน ลูกที่บากตูดลักษณะนี้นะครับผม ก็ ให้ระวังนะครับผมเปลี่ยนได้ก็ให้เปลี่ยนนะครับผมอันนี้ไม่ได้บูลลี่งานใครนะ แต่ว่าหลังบ้านของผมอ่ะผมซ่อมงานแก้งานพวกอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเยอะนะครับผมไม่อยากจะมาทำคลิป บูลลี่งานค่ายไหนนะครับผม อาชีพเดียวกัน แต่อยากให้นะนะครับใช้ให้ปลอดภัยนะครับผมเป็นไปได้ให้เลือกไกที่ใช้กับ ลูกที่บากนี่บากลูกให้ตรงอย่างนี้นะครับผม มันจะเพิ่มแรงเกาะนะครับผมเอาความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ความปลอดภัยเป็นหลักนี่ ให้บากลูกอย่างนี้หรือว่าเอียงนิดหน่อยได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเอียงไม่เอียงได้แต่อย่าเยอะมากครับ อย่าถึงขั้นเป็น slope โค้งอย่างนี้นะครับผม โอเคเนาะน่าจะเข้าใจกันนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจงานลูกดอกงานไกหรืองาน หน้าไม้พร้อมใช้ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจต้อมฟิชออนนะครับผมเบอร์โทร 080-492-6935 นะครับผม เดี๋ยวแอดมินเราจะตอบกลับทุกข้อความนะครับ โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ